แบกอินแบก
เข้ามาหมดเลยสัตว์
อะไรห้องเนี้ยแต่กัน
ไปพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยตั้งเหรอ
มามา มา นี่
ไอ้เหี้ยกูจะแฟด
ไอ้ส
แล้ว StatTrak อัยู่ไหนวะไอแมวมันยังไม่อัพ
ส นี่
StatTrak มาเหรอ
ต้องเจต้องเจ
เรื่องสิผมเป็น10ใบใช่ไหม
โคตรเยอะไม่รู้อ่ะมันเยอะอ่ะแต่มันแบบมันเท่อ่ะบางทีสภาพก็ scope Beryl รู้สึกว่ามันเท่แล้วอ่ะ
โอ้ยคันหูอ่ะขับรถไปดิ น็อกเลยน็อก
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้โม้ยกูไป
เอาไป2 ปีไอ้สัตว์
เนี่ยนะ
เอาฟรีกูไปด้วยไอ้เหี้ย
เทไงเทสปีกไอ้น้องเทสปีกไอ้น้องไอ้ปีกไอ้น้อง
สองสี่สองสี่
ไอ้เชี่ย
เทสปีกไอ้น้อง
2 ปีเลยไอ้สัตว์ ของมันต้องมีกี่ใบ
กูคิดว่าน่ามีนะแต่กูว่าจะเติมสุดเลย
มา มา
คือคนที่เขาบอกว่าดวง
มา
ข้างบนวะข้างบน
ไม่ดีอ่ะดวงไม่ดีไอ้แม็กซ์สุดก็60,000ไว้คิวดวงไม่ดีนะ
โอ้ยหัวกู
ไอ้เหี้ยเด็ดเด้งเอ้ย
แม็กซ์สุด 60,000
โอ้ได้หมดเลย
โอ้ย
แต่ถ้าดวงดีเหมือนแอดเดอร์อ่ะ20,000เวลตันเลย พ่องอ่ะโคตรดวงดีอ่ะ
ใจเย็นนะบิน
เออ
แต่อย่างพี่เฟิร์สก็เท่าไหร่ละเวล8ใช่ไหม
รออยู่
48K เหรอก็ยังไม่ได้ แต่ก็ใกล้แล้วอะใกล้สุดแล้วอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอะ
อะไรพี่เฟิร์สจะ50,000แล้วเหรอ
เออ 48K ป่ะกูเห็นคน
ที่มันขึ้นทางไหนได้บ้างวะเนี่ย
เนี่ยนี่แหละ
ดูบอกกู
แม่เจนพี่เดี๋ยวแฟนให้พี่ลอยผ่านนะ
อ๋อเขาบอก 38ว่ะ38ได้เวล8ก็คุ้มอยู่นะ
เออ โอ้ยกูขาวว่ะแปลกมานอกเหี้ย
38ได้เวล8 ก็ถือว่า
ขาวมันน่าจะ
แล้วเอาไว้
ไม่อยาก
มี เมื่อกี้ได้เหลือหนึ่งพี่
มันอยู่ซ้ายขวาเลยเข้ายากว่ะ
แล้วเมื่อกี้แฟดตัวหมดเลยนะ
ขวาสอง
มาซ้ายไปตัวนึง กรอบมุมซ้ายล่าสุด
ในเคมึงว่ามันหยอกมึงปะเจอปืน20,000ยิงอ่ะ ไอสัตว์
ว่ามันหยอกอ่ะเพื่อนก็แบบว่าแบบฟีๆเท่ๆน้อง
แม่งเกินกลัวไอ้เหี้ยเจอปืน 20,000ยิง
เอ้ยแต่มันทำไม
ก็แบบแป๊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 บ
คิวฟีจบไฟไม่ขึ้นหรอ
ก็แบบพี่โชว์ StatTrak แบบเฟี้ยวๆอ่ะน้อง
มันไม่มี ไหลอะไหลอะ
เอา
ไอสัตว์
เอามาดูปืนอยู่ไอ้แมวโชว์ดิ9คนดูอยู่เนี่ย
มึงกด
กดโชว์
เออโชว์เจ
ไอ้กดโชว์ไม่ได้อ่ะ
กดเจ
ไอ้เนี่ย
กดแล้ว
กดเจ
มึงยืนดิมึงยืนดิ
อ้าว
มันบั๊กเปล่านี่
เอ้
รอ
กดไปสุดไปสุดนี่
ย รอโชว์ด้วย
นี
นี่่หมุนหมุนหมุนโชว์หมุนโชว์
ไอ้สัสไอ้สั
ว่าแม่งออกไปแม่งเติมแหละแม่งออกไปแม่งเติมเลยไอ้เหี้ย
ส ไอ้
นี่อย่างสั่น
ดูอย่า9 คนอะ
สัส
ไอ้เหี้ย
งง งง เฮ้ย
ผมไปสลับพี่บินกับพี่หกไอ้แมวเหรอแมวไป15,000ครับผมอยู่
แต่แม่งคุ้มจริงใช่ไหม 15,000 15,000ได้6เวล
เฮ้ย ดู นี่ ไอ้สั
ไอ้
ถึงหน้าไม่ไหวเหี้ย
มึงอย่าปั่นดิ
เอาทำไมฟีดซ้ำไม่ได้ฟีดได้แค่ฟีดน็อกเหรอ
ไอ้คันนี้คันนึง
น่าต้องเป็นลูกปืนนะวะต้องให้มีลูกปืนอะ
ไอ้ยูสกินมาแล้วแบบยิงคมขึ้นไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเออบนรีเว้ยนายคอไม่ต้อง เฮ้ยเออาร์มีฟีดนะเว้ย
ขวาขวา
เอาไอ้ซ่าไม่เอาไม่เอามันไม่เอา
โอเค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 
มึงทิ้งไปเลยซ่า
ทำไมวงใหญ่ขนาดนี้มันเหลือแค่14คนเองอะไอ้เหี้ยกูได้แรงแล้วถ้าอย่างเงี้ย
มึงทิ้งไปเลยแมวไอ้ซ่าไปเร็วคู่เพื่อน
ได้ไหมครับมั้ง
โอ้โหยันแม่ไม่เห็นเหี้ยเลยตะขบ
พรุ่งนี้แข่งกี่โมงวะ5 โมงใช่ปะ
5 โมง
อะไร ออซอเหรอ
เออ
เฮ้ยกูไม่อยู่นะพวกเนี้ย
พี่แม็กนะพี่แม็กลง
ต้องให้ใครสักคนแทนมึงอะ
ยอด
ป่วยรายการเงินทั้ง4-5 หมื่น แต่ก็ช่างแม่งก็อีก
กดเก็บคะแนนด้วยยันแม่ครับสับสนได้หมด
ฮะ
ยอด
แข่งออ
แล้วไอ้สัตว์
เลยแมว
นสลัดไง
สับสนได้หมดแล้วไอ้เหี้ย
ที่หนึ่งได้เท่าไหร่วะ40,000มั้ง
กูขึ้นเลยไอ้ภูเชี่ยกูอยากได้คิวฟีดเหรอภู
สวยปะ
เฮ้ยยังไงแมว
สวยปะ ปีกโคตรเท่มึงต้องไปดูปืนในปื้มไว้ขอให้ปื้มเท่ไปจัดเลย ของปื้มโคตรเท่อะ คือหน้าปืนนู่นนี่นั่นแบบมาครบอะ
หน้าปืนไม่เหมือนปืนเกมอื่นเลยเหี้ยกูแบบอยากได้
ขอให้ปื้มมันเป็นปืนแบบปืนแต่งเลยอะคิว
เออ
เออของปื้มโคตรสวยไป
งานโมอ่ะคิดว่างานโมอ่ะ
แบบปืนแต่งกิฟชมพูแบบไอสัตว์คือแบบมาเต็มอะ ไอ้เหี้ยของมันก็ต้องมีวะคิว ของต้องมีเหรอ
มึงอ่ะไอ้ควาย
มึง แต่มันแค่เป็นแค่ของในเกมอะดิเอาออกไปข้างนอกโชว์ยังไม่ได้เลยสัตว์เจ็ดแม่กูเอาเงิน50,000ไปทำเหี้ยตั้งหลายอย่างพูดถึง
ก็ถูก
เอ้ยมันขึ้นไงวะตรงเนี้ย
50,000นี้มันอยู่แค่เวลากูเข้าเกมอะดิแต่50,000ในข้างนอกมันทำไปทำได้หลายอย่างเลย50,000ทำอะไรได้บ้างไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
ใคร50,000
เปล่าสมมติเอา50,000ไปอัพไง
แต่พวก
โอ้โหกดไม่ลงเลยเฮียคุณสาม
ว่าบอกว่า
อ๋อโคตรเท่อย่างนั้นอ่ะเออ แค่มึงโดนยิงแล้วมึงมอง
หิน
feed แล้วมันเป็น feed นั้นก็มันก็แบบกลัวแล้วกูว่านะหย่องอะไร นั่นก็แบบโหปืนแพงปืนแพงอะไรเงี้ยมันก็มี reaction อยู่อะ
ไอ้ก่อนกูก็คิดนะ
แต่มันก็คล้ายกับทุกเกมแหละครับทุกเกมมันก็มีหมดเคาน์เตอร์เงี้ยก็ปืนกระบอกเราแบบ แพง
เอาแม่งหย่องแล้ว
ไอ้แมว มันมีแบบขายบในตลาดปะวะ
เนี่ยมันไหลตายมันไม่ได้มันไม่ได้
เอามาตายวงแล้วปะ
เออ
เออน่าจะตายว่ะ
แต่ไม่ได้แข่งชุดนี้ไอ้สัตว์
เปล่าที่นี่มันไม่ได้เป็นไอเดีย
ชิวๆดิ เป็น
แล้วชุดปูชิวมันก็เป็นไอเดียเหรอ
แค่ตัดสินใจนิดๆหน่อยๆเลย
อุ้ย
ยังไงวะรีบ
แล้ววันนี้ MSC ก็เป็นชุดของพี่โฟเลยฮะ
ใช่
เห็นแม่ชื่อขึ้นว่ะ
มึงจะแชมป์เหรอเนี่ยเล่นไปเล่นมาเออดีนะกู
แม่งกลัวแม่งกลัวแล้วไอ้สัตว์เห็นชื่อขึ้นกลัวแล้ว ตะหลังมาแล้ว ตายแล้วข้าม
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ทุบหลังเหรอ
ท้ายท้ายเพื่อน
เฮ้ยเอาชุบไปแล้ว
ชุบติดชุบติดชุบติด
โปรฟีดปะ นี่กลัวอีกทีนึง
ไปตรงนั้นเลยแมวตรงนั้นเลย
ไหนวะ
ท้ายต่ำ
ขวา
เออเดี๋ยวขึ้นมาแล้ว
ถึงขวา ขวา
ไปบ้านไปบ้านเออ
แม่พลังเบอร์ริวอะ
เล่นคุ้มเลยสัตว์ก่อนนอน ไอ้เหี้ย ก่อนทำใบขับขี่เอาคุ้มเลย
หลังบ้านเลยมั้ง ในหลังคาบ้านเพื่อน
เออมันขึ้นหลังคาเหรอ
มันถอยขึ้นเนินเหรอวะ
ที่ต้องเห็นเนี่ย
ว่านี่วิ่งจากซ้ายไง
แต่เมื่อกี้กูนี่เหยียบบ้านนะ
เออ
โอ้แม่งไปนู่นเลยไอ้เหี้ยเนินเลย
เออใช่ป่ะเออ
เออที่มันถอยไปไกลวะ
ไม่คิดภาพสโคปเรืองแสง
วู
เจน
เฮ้
้
ลู
ยโชว์ปืนดิโชว์ปืนดิปืน
let's go baby let's go baby กลัวปืน
เออมันกลัวปืนจัดเลยมันถอยมาตอนเนี้ย
กลัวปืนนะน้อง
ไอสัตว์
เห็นแม่เจอปืนมาเฟียไปดิน้อง
แม่งถอยตั้งแต่บ้านมายันตรงเนี้ยไอ